สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกันเป็นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ นำมาฝากกันวันนี้บอลเด็ดๆสามคู่เช่นเคยนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลสกอร์คู่เมื่อคืนกันก่อนครับ สรุปผลสกอร์คู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเริ่มกันที่คู่แรกก็คือ เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้นิวคาสเซิลถล่มเอเวอร์ตันคาบ้านไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่านิวคาสเซิลวันนี้ที่ผมให้ไปทำกำไรนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ลาลิก้าสเปนบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสปันยอนนะครับคู่นี้บียาร์เรอัลถล่มเอสปันยอน ผู้มาเยือนสี่ประตูต่อสองนะครับผมคู่นี้บียาร์เรอัลก็ทำกำไรไปอีกหนึ่งคู่นะครับคู่สุดท้ายก็คือบาเลนเซียเปิดบ้านรับเกลือรับการมาเยือนเรอัล บายาโดลิดนะครับผมคู่นี้ก็บาเลนเซียเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าคู่นี้ ริวบายาโดลิดที่ผมให้ไปก็ขาดทุนไปนะครับสามคู่ที่ผมให้ก็ เข้าวินสอง ขาดทุนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาติดตาม บอลของวันนี้กันต่อครับ ขอเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างโบคุมเจ้าบ้านรับการมาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ราคามาออกฝั่งดอร์ทมุนด์ทีมเยือนนะครึ่งควบลูกนะครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ การพบกันของทั้งสองทีมนะครับผมยังเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับทีมเยือนที่ทำผลงานดีกว่าก็คือชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมก็ยังดูดีกว่าโบคุมนะครับผม ในส่วนของ ผลงานนะครับผลงานของเจ้าบ้านโบคุม เย่าเยือนห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านชนะหนึ่งแพ้ถึงสี่นะครับผมเล่นในบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับไปดูผลงานของดอร์ทมุนด์กันครับดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เย่าเยือนห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนผลงานการเยือนอย่างเดียวนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง วันนี้นะครับไปเยือนเนี่ยถึงแม้ว่า สามนัดที่ผ่านมาจะทำได้เพียงแค่เสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไปเจอทีมใหญ่นะไปเจอทีมระดับกลางตารางอยู่เหมือนกันนะก็ ไปเจอชาเก้อันนี้ล่างหน่อยก็ยังเสมอ สองสอง นะครับฟอร์มพักหลังของดอร์ทมุนด์ก็ยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับสามนัดเนี่ย ขาดทุนสามนัดติดนะครับในผลงานการเยือนนะครับแต่วันนี้เนี่ยมาเจอโบคุมทีมอันดับสิบห้าของตารางนะครับซึ่งผลงานการเล่นในบ้านไม่ดีเลยนะครับ โดนถล่มโดนยิงห่างไม่ต่ำกว่าหนึ่งลูกนะครับผมโดนมาแล้วที่ชนะก็มี มีฟุกฟุกเลยก็ว่าได้นะครับไปชนะไลซิก หนึ่งศูนย์ แค่นั้นเองที่ไลซิกไปเยือนนะครับส่วนผลงานเย่าเยือนของโบคุมเองก็ไม่ค่อยดีนะครับทำกำไรสามนัดขาดทุนสองนัดแต่ถ้าเป็นผลงานการเล่นในบ้านนะครับบอกอีกทีนึงก็คือขาดทุนสี่นัดทำกำไรได้เพียงนัดเดียวนะครับถ้ามาเทียบจากการทำทำกำไรของดอร์ทมุนด์เองเนี่ยดอร์ทมุนด์ไปเยือนสามนัดก็สูสีนะครับทำกำไรได้แค่สองขาดทุนติดกันมาสามนัดนะย้อนหลังห้านัดหลังสุดเนี่ยสามนัดที่ผ่านมาขาดทุนติดกันสามนัดแล้วนะครับแต่ถ้าไปดูฟอร์ม เย่าเยือนนะครับเย่าเยือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าดอร์ทมุนด์ตอนนี้ทำกำไรสามนัดเช่นกันนะครับขาดทุนแค่สองนะสลับกันนะผลงานเย่าเยือนกับผลงานกันไปเยือนเนี่ยนะครับ ถ้ามาเทียบฟอร์มผลงานเย่าเยือนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ครั้งที่แล้วชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาสี่ประตูต่อศูนย์นะอันนี้ต่อครึ่งควบลูกเหมือนกันนะครับก็ชนะกินกำไรได้นะครับผม อ่าแล้วก็ไปเยือนสตุตการ์ดก็ไปเสมอมานะครับ ไปเสมอมาอันนี้ก็ ขาดทุนนะครับ อ่าไปเยือนอ่า รับการมาเยือนยูเนียนบาร์ลินอันนี้ก็ได้กำไรนะครับผม คู่นี้เนี่ยนะครับผมยังคงมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังคงมีแต้มต่อราศีดีกว่านะ อ่า ถึงแม้ว่าจะต่อครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับผมผมผมมองว่าดอร์ทมุนด์ไปเยือนเนี่ยผมว่าทำได้อยู่นะครับราคาไม่แรงราคาไม่แรงถ้าเจอระดับทีมสิบห้าของตารางเนี่ยอย่างโบคุมเนี่ยผมว่าราคาครึ่งควบลูกไม่แรงนะครับคงประเมินมาแล้วแหละว่าคงจะ มีชนะยิงห่างหนึ่งลูกอยู่นะครับแต่จะสกอร์เท่าไหร่ล่ะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ไหมอย่างเงี้ยก็ต้องมาลุ้นหรือ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ก็ต้องมาดูกันนะครับคู่นี้ผม ขออยู่ฝั่งดอร์ทมุนด์ทีมเยือนครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองผมเอาคู่ ระหว่าง โอซาซูน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนเรียลโซซิดัดแล้วกันนะครับเป็นคู่ลาลิก้าสเปนคู่นี้เตะเวลาตีสองนะครับก็ยังคงเป็นฝ่ายทีมเยือนนะที่ต่อนะครับเรียลโซซิดัดต่อครึ่งลูกนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับยังคงเป็นฝั่งของเรียลโซซิดัดที่ที่ทำผลงานดีกว่าชนะสี่แพ้แค่นัดเดียวนะครับไปดูผลงานของโอซาซูน่าเจ้าบ้านครับ เย่าเยือนโอซาซูน่าเจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกเลยว่าพักหลังๆโอซาซูน่าเริ่มฟอร์มมานะ ชนะสี่แพ้แค่นัดเดียวนะครับชนะสี่แพ้แค่นัดเดียวนะครับผลงานในบ้านของโอซาซูน่าตอนนี้นะครับ ห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งแต่นะครับเล่นในบ้านเนี่ยเก็บชัยติดกันมาสองนัดแล้วนะ ชนะติดกันมาสองนัดแล้ว เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งของเรียวโซซิดัดกันบ้างครับทีมอันดับสี่ของตาราง เรียวโซซิดัดเย่าเยือนตอนนี้นะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ สำหรับการไปเยือนอย่างเดียวนะครับสำหรับเรียวโซซิดัดนะเสมอสองแพ้สามยังไม่เคยชนะใครแล้ววันนี้เรียวโซซิดัดมาต่อเสมอควบครึ่งเนี่ย ผมมองว่าคู่นี้นะครับ ถึงแม้การการพบกันสถิติที่เคยพบกันมาเนี่ยนะครับจะเป็นฝั่งเรียวโซซิดัดที่ทำผลงานดีกว่าแต่ณปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่า ฟอร์มของโอซาซูน่าก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาสู้ได้นะครับคู่นี้ผมยังมองว่าอยู่เจ้าบ้านปลอดภัยนะ ผมว่าอยู่เจ้าบ้านปลอดภัยเพราะเจ้าบ้านก็อันดับตารางไม่ได้น่าเกลียดนะครับอันดับแปด อ่าแล้วก็อันดับคะแนนก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับอันดับคะแนนเนี่ย ห่างกัน เอ่ออันดับคะแนนรู้สึกจะห่างกันไม่เยอะนะครับ เท่าที่ผมดู เดี๋ยวนะ พอดีผมต้องใส่แว่นดูตารางคะแนนเนาะ อันดับคะแนนนะครับเชือดเฉือนกันอยู่ที่ประมาณเก้าคะแนนนะครับถ้าวันนี้โอซาซูน่าเอาชนะได้เนี่ยโอซาซูน่าจะขึ้นไปอยู่อันดับห้านะ อ่า แต้มมันไม่ได้ห่างกันมากนะครับถ้าวันนี้เอาชนะได้จะขึ้นไปอยู่อันดับห้ามีสิทธิ์ลุ้นไปเล่นยูโรป้าด้วยนะครับผมผมเชื่อว่าวันนี้นะ เรียวโซซิดัดมาต่อ ผมว่าอยู่โอซาซูน่าอยู่โอซาซูน่าครับลองโอซาซูน่า ผมมั่นใจว่าลองโอซาซูน่าเอาได้นะครับสถิติโอซาซูน่าดีกว่านะครับผมเย่าเยือนโอซาซูน่าชนะติดกันมาสองนัดแล้วนะครับส่วนผลงานในบ้านก็ชนะติดกันสองนัดเช่นกันต่างกันกับเรียวโซซิดัดที่พักหลังเนี่ยนะครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะเวลาไปเยือนอ่ะอืมแล้วผลกำไรทำกำไรอะไรไม่ได้เลยขาดทุนทุกนัดเลยห้านัดหลังสุด คู่นี้นะครับผมขออยู่ฝั่งโอซาซูน่าเจ้าบ้านครับขอลองโอซาซูน่าครับ กระโดดไปคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สามเป็นอ่าลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมคู่นี้ เตะเวลาตีสองเช่นกันนะครับผมเป็นคู่ระหว่างแบ็คพูลเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนมิลวอลวันนี้มิลวอลทีมเยือนต่ออีกแล้วครับ ต่อเสมอควบครึ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ทีมเยือนต่อหมดเลยนะอ่า ทีมเยือนต่อหมดเลยอ่ะไปดูผลงานของทั้งสองทีมกัน การพบกันของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าอ่าค่อนข้างสูสีนะครับ มันข่มกันเล็กน้อยเองนะครับไปเป็นฝั่งมิลวอลนะที่ชนะสามแพ้สองนะครับผม ชนะสามแพ้สอง ในนี้ อ่าใช่ชนะสามแพ้สองนะครับผม อ่าไปดูผลงานแบล็กพูลเจ้าบ้านครับทีมอันดับที่ยี่สิบสามของลีกแชมเปี้ยนชิพนะ ตอนนี้นะครับแบล็กพูลเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้ถึงสามนะครับแมตช์ล่าสุดไปเยือนเบอร์มิงแฮมเอาแมตช์ล่าสุดเลยก็คือชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ไม่ได้ชนะขาดอะไรนะ อ่าผลงานการเล่นในบ้านนะครับผมก็ ก็ทรงๆนะครับ ตอนนี้ชนะสองแพ้สามนะครับ ชนะสองก็คือสลับแพ้นะอ่าส่วนใหญ่แพ้ซะเยอะกว่า ผลงานก็ยังดูทรงๆเว็บบอมบิดแมตช์ล่าสุดเว็บบอมบิดมากด ชนะ สองศูนย์ คาบ้านเลยนะกดแบ็คพูลคาบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างทีมเยือนมิววอลนะครับผมห้านัดหลังสุดเนี่ยนี่ก็โอ้โห ฟอร์มฟอร์มไม่นิ่งเหมือนกันนะ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนะครับเย่าเยือนแล้วก็เย่าเยือนเนี่ยแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับชนะมาหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดติดไปดูผลงานการการเยือนอย่างเดียว ผลงานการเยือนอย่างเดียวห้านัดหลังสุดเนี่ยเอาเป็นว่า สองนัดล่าสุดนะครับที่ไปเยือนแพ้นะครับ แพ้นะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะสามนัดติดนะตอนนี้ก็แพ้แพ้มาสองนัดติดเช่นกัน คู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่ามิววอลจะเป็นทีมอันดับเจ็ดไปเจอแบล็กพูลทีมอันดับยี่สิบสามเนี่ยแต่สถิติเท่าที่เจอกันเนี่ยมันสูสีนะครับสองทีมนี้สูสีกันมากนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็ผัดกันต่อ นะครับ อ่าอย่างมิววอลต่อไปเนี่ยครึ่งลูกก็ชนะ สองหนึ่ง มิววอลมาเยือนแบล็กพูลแบล็กพูลต่อเสมอควบครึ่งแบล็กพูลก็ชนะ หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ยครับคือ ใครต่อคนนั้นได้ตังค์อ่าต้องบอกอย่างนี้ใครต่อคนนั้นได้ตังค์อันนี้ผมดูสถิติตรงนี้นะ ในส่วนของอ่าฟอร์มนะครับฟอร์มก็ไม่นิ่งกันทั้งคู่นะครับฟอร์มก็ไม่นิ่งกันทั้งคู่ ถ้าไปเทียบกันดีจริงๆเย่าเยือนเนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยเย่าเยือนก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแย่พอๆกันอ่าอาจจะเป็นเจ้าบ้านแบ็คพูลที่ดูดีกว่านิดนึงนะครับเพราะก่อนหน้านั้นแบ็คพูลเองก็ยังไม่ได้ไปเจอทีม ทีมใหญ่ๆนะ อ่าเจอทีมระดับกลางตารางไปจนถึงเนี่ยต่ำกว่าเจ็ดอ่ะ ต่ำกว่าแบ็คพูลอ่ะเอ้ยต่ำกว่ามิววอลอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันแล้วกันฮะ อ่าตอนนี้บิววอลนะครับผม สุ่มเสี่ยงตกชั้นแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มิววอลขออภัยครับแบ็คพูลครับแบ็คพูลนี้แทบจะตกชั้นไปแล้วแทบจะรอไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะนะครับ อ่ ในตารางของมิลวอลเองนะครับถ้ามิลวอลวันนี้เอาชนะแบ็คพูลได้เนี่ย มิลวอลจะมีทั้งหมดหกสิบแปดแต้มกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับสี่ของตารางเลยนะครับอันดับสี่ของตารางเลย ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจถ้าชนะนะครับ ขึ้นไปอยู่อันดับสี่ของตารางแต่ถ้าเป็นแบ็คพูลชนะไม่มีผลครับ อ่ะแบ็คพูลชนะยังมีผลครับก็คือจะมีสี่สิบสี่แต้มก็ถือว่า ดิ้นรนหนีโซนตกชั้นแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่รอดนะก็ต้องมาวัดดวงกับเลดดิ้งนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าเลดดิ้งกับวีแกนเนี่ย เตะไปหรือยังแล้วชนะหรือเปล่านะครับผม อ่าตรงเนี้ยก็ต้องมาลุ้นกันต่อซึ่ง ทั้งสองทีมเนี่ยทีมหนึ่งถ้าแพ้ยังอยู่ที่เดิมไม่เป็นไรแต่อีกทีมหนึ่งยังดิ้นรนหนีตกชั้น คู่นี้ คู่นี้นะ ฟอร์มมันสูสีผมอยู่ฝั่งแบ็คพูลเจ้าบ้านนะผมขอลองอ่าคู่นี้นะผมขอไปลองแบ็คพูลเจ้าบ้านเพราะมันสูสีนะครับ มันสูสีจริงๆมันสูสีจริงๆเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูนะครับ ใครเล่นในบ้าน นะครับคนนั้นได้ได้เปรียบอ่าอย่างมิววอลเล่นในบ้านมิววอลต่อมิววอลชนะแบ็คพูลเล่นในบ้านแบ็คพูลต่อแบ็คพูลชนะ แต่วันเนี้ย แบ็คพูลเล่นในบ้านแต่แบ็คพูลไม่ได้ต่อมิววอลมาต่ออ่านั่นแหละครับผมยังเชื่อว่าแบ็คพูลเล่นในบ้าน ก็ยังทำได้นะ ผมผมว่าแบ็คพูลทำได้นะครับคู่นี้ผมมองว่าแบ็คพูลทำได้ผมขอลองแบ็คพูลแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะอ่าจบกันไปสำหรับสามคู่คัดเด็ดๆมาให้นะครับผม ก็จะมีอ่า คู่แรกก็จะเป็นโบคุม เจอดอร์ทมุนด์อ่าคู่นี้ผมยังให้ดอร์ทมุนด์นะผมยังว่าดอร์ทมุนด์น่าจะทำได้นะครับผม คู่ที่สองไปฝั่งลาลิก้าสเปนก็จะเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนเรียลโซซิดัดคู่นี้ผมไปลองโอซาซูน่านะครับผมเพราะว่าผลงานดีกว่านะครับปัจจุบันผลงานดีกว่าอันนี้ผมให้ลองโอซาซูน่าและคู่สุดท้ายก็คือผมให้ไปลองอ่า ผมให้ลองแบ็คพูลนะครับ ผมเชื่อว่ามิววอ มิววอยันได้เต็มที่มาเจอกันก็คงจะเสมอ นะครับคงจะเสมอนะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นแบ็คพูลเจ้าบ้านพลิกชนะก็ได้นะครับ ก็จบกันไปสามคู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องท็อตบอลเด็ดพรีวิวฟุตบอลก่อนเกมนะครับวันนี้ผมก็มีลิงก์สำหรับนักลงทุนหรือผู้ฟังที่อยากได้แบบทัศนะแบบ วี ไอ พี กับกูรูท่านอื่นๆนะครับ กดลิงก์เลยครับกดปุ๊บ add เลยง่ายที่สุดไม่ต้องพิมพ์เองนะครับกดไปที่ลิงก์และ add เป็นเพื่อนนะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกันด้วยวันนี้ท็อตบอลเด็ดพรีวิวฟุตบอลก่อนเกมขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ